ครับผมสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมกลับมาพบกับพี่กบนพดลยูสคาร์นะครับลำพูนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับผม เข้าสู่ช่วงฤดูฝนนะครับ แล้วก็เป็นช่วงที่ผลผลิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลำไยนะครับแน่ๆครับผลไม้เศรษฐกิจของจังหวัดลำพูนนะครับ และจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ใครนะครับที่สนใจอยากได้รถกระบะตอนเดียวนะครับผมไว้ขนนะครับ พืชผลทางการเกษตรนะครับ โดยที่วันนี้มีแคม เลยสำหรับเกษตรกรนะครับ ที่สำคัญไม่จำเป็นต้องมีเครดิตใด ๆ ก็ได้นะครับ ออกรถกับพี่กบวันนี้มีแต่ฟรีฟรีฟรีนะครับมามาดูกันว่าจะเป็นรถรุ่นไหน ส่วนแคมเปญพิเศษพี่กบขอแจ้งตอนท้ายคลิปนะจ๊ะะมาดูกันเลยตัวนี้ครับผมเป็นรถ ISUZU D-MAX รุ่น หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับ หนึ่งจุดเก้า S Blue Power ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับจำหน่ายเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ คันนี้รู้ไหมเอ่ยตอนเปิดตัวเท่าไหร่ ตอนเปิดตัวนะครับอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท แต่วันนี้นะครับรถใช้งานแค่ยังไม่ถึง สี่ ปีนะจ๊ะ ออกที่นพดลเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันนะครับ ก่อนที่จะจับจองเป็นเจ้าของหรือถูกใจนะครับ ให้ดูรอบๆคันก่อนว่าความน่าใช้ของเจ้าตัว D-Max หนึ่งจุดเก้า Blue Power คันนี้นะครับน่าใช้ขนาดไหนนะครับ รอบๆคันอ่ะเดี๋ยวให้ตากล้องพาดูภายในกันเลยนะครับผมภายในห้องโดยสารนะครับ ก็เนี่ยครับสมัยใหม่แล้วเมื่อก่อนจะเป็นเบาะติดกันเนาะแล้วทีนี้เวลาคนขับเขยื้อนนะครับ คนที่นั่งไปด้วยต้องขยับตามนะ แต่อันนี้ไม่ต้องแล้วเป็นเบาะแยกนะครับผมขยับใครขยับมันนะครับ มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยฝั่งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีช่องตรงนี้นะเอาไว้วางเครื่องดื่มนะครับเป็น พวกกาแฟกาแฟนะครับผมแล้วก็มีช่องเก็บสัมภาระตรงนี้มีรู้สึกว่าตรงนั้นสามารถชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับผม ตรงนี้ ส่วนมากนะครับรถกระบะตอนเดียวจะไม่ค่อยเน้นนะครับในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกเท่าไหร่แต่คันนี้ถือว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้านะครับเวลาเดินทางไกลๆก็สามารถ วางแก้วน้ำหรือชาร์จแบตโทรศัพท์อะไรได้ด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นล้อกระทะนะครับขอบสิบห้านะครับผม รองรับในส่วนของน้ำหนักนะครับของ ลำไยนะครับหรือพืชผลทางการเกษตรได้ดีอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวกระบะช่วงยาวกันช่วงท้ายตรงนี้นะครับโอ้โหสามารถจุได้อย่างเต็มๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเดียแล้วแต่ลูกค้าว่าคันดีแม็กคันนี้จะไปอยู่กับใครนะครับผม ไปขายผลไม้นะครับบรรทุก อะไรดีสัตว์เนาะไก่เป็ดหมูได้หมดเลยนะจะเอาไปใส่แหนบเสริมโครงอะไรได้หมดนะครับกับราคาพิเศษวันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเดี๋ยวพี่กบจะแจ้งแคมเปญพิเศษสำหรับลูกค้านพดลยูสคาร์กันอ่ะเดี๋ยวมาดูรอบคันนะครับฝั่งของเอ่อ คนขับกันนะครับผมตรงนี้นะครับ อย่าไปซีเรียสนะครับในส่วนของตรงนี้อ่าเป็นกระจกมือหมุนนะครับ แต่นะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power แบบไฟฟ้า อี พี เอส นะครับ แล้วก็เกียร์นะครับเป็นแบบ speed อ่าเป็นเกียร์ธรรมดาแบบหก speed นะครับผม ก็ไม่นิดเดียวเองนะครับ ตัวนี้รถปี หกหนึ่ง ไม่วิ่งประมาณแสนสี่นะครับ ย้ำแสนสี่อ่ะเดี๋ยวเราไปดูความเดิมๆนะครับน็อตไม่ขยับนะครับ ในห้องเครื่องกันนะครับผมว่าเดิมแท้ขนาดไหนนะครับผม เพราะพี่กบเคยแจ้งไปในหลายๆไลฟ์หลาย ๆ คลิปแล้วว่านพดลยูสคาร์ลำพูนของเรานะครับ ไม่นะครับนำรถน้ำท่วม ไม่นำรถไฟไหม้ไม่นำรถพลิกคว่ำมาจำหน่ายให้กับลูกค้าให้เสียชื่อเสียงอย่างแน่นอนนะครับผมดูความเดิมได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวน็อตต่างๆนะครับนี่เลย ไม่มีการขยับนะครับผมเดิมหมดนะครับผม ถ้าตรวจสอบพบเจอนะครับว่ารถนะครับ เคยพลิกคว่ำเคยชนหนักมานะครับ เคยเคลมเคยซ่อมหนักมานะครับ ทางเรายินดีซื้อคืน และจ่ายเงินส่วนต่างให้กับลูกค้าอีก หนึ่งแสนบาทนะครับผมที่สำคัญตรงนี้นี่เลยอ่ะตากล้องมาดูเลยแผ่นเพจยังอยู่ครบเลยนะครับผม สามารถซื้อขายได้โอนได้อ่ะ อันนี้คือความเดิมๆนะครับของเจ้า D-Max หัวเดียว หนึ่งจุดเก้า Blue Power คันนี้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อนแล้วพี่กบจะแจ้งในส่วนของแคมเปญพิเศษอ่าแน่นอนครับเจอกับพี่กบธรรมดาไม่ได้อยู่แล้วนะครับ วันนี้นะครับคันนี้เลย D-Max Blue Power หนึ่งจุดเก้า S นะครับนพดลยูสคาร์จำหน่ายที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ หรือใครก็ได้ที่สนใจอยากได้เจ้าคันนี้ไปใช้ ไม่จำเป็นต้องมีเครดิต พี่กบบอกเลยย้ำกันอีกทีเลยว่า ฟรีดาวน์นะครับ ไม่ต้องมีเครดิตนะ ฟรีดาวน์ฟรีโอน ฟรีจัดที่สำคัญฟรีประกันชั้น สอง ให้ด้วยนะครับผม อะไรจะขนาดนั้น จองเพียง หนึ่งพัน บาทนะครับผม จองเพียง หนึ่งพัน บาท วันรับรถพี่กบคืนเงินจองให้กับลูกค้าไปเลย และที่สำคัญอีกยังไม่หมดอีก โอ้โห จะตายแล้วเนี่ย โอ้โห ไม่ไหวเลยนะครับ ยังแถมฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานอีก หก เดือนนะครับ เพราะฉะนั้นดาวก็ศูนย์บาท ออกรถก็ศูนย์บาทนะครับผม ฟรีโอน ฟรีจัด ฟรีประกันนะครับ แถมไม่พอ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือน แล้ว หก เดือนจะผ่อนเท่าไหร่ล่ะ ผ่อนเดือนประมาณ ห้าพัน ต้นๆเองจ้า ลูกค้าสามารถใช้แคมเปญนี้ได้ยาวสูงสุดถึง หก เดือนเลยนะครับผม ตั้งหลักได้สบายๆนะครับ ใครนะครับสนใจรถรุ่นอื่นๆ ที่ไม่ใช่ตอนเดียวก็สามารถทักหาพี่กบได้เลยนะครับ แต่วันนี้ขอให้นี่เลยเป็นพระเอกในวันนี้นะครับ สนใจนะครับทักหรือโทรสอบถามพี่กบได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หก หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง หก ห้า หก โทรมาปรึกษาก่อนได้ไม่ซื้อไม่เป็นไร ไม่ซื้อวันนี้อาจจะซื้อในวันหน้าไม่ว่ากันนะครับ ยังไงฝากเจ้าตัว D-Max หนึ่งจุดเก้า นี้ไว้ด้วยนะครับ กระบะตอนเดียวทำเงินได้แน่นอนนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ